ราชสกุลประวิตร ราชสกุลประวิตร ต้นราชสกุลคือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงปราจิณกิติบดี มีหม่อมสองคน ได้แก่ หม่อมชื้น ประวิตร ณ อยุธยา หม่อมช้อย ประวิตร ณ อยุธยา มีพระโอรส ห้า องค์ พระธิดา สอง องค์ รวม เจ็ด องค์ ได้แก่ หม่อมเจ้ากัลยาณวงศ์ประวิตร ประวิตร พระมารดา หม่อมชื้น ประวิตร ณ อยุธยา สิ้นชีพิตักษัย เก้า กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด พระชันษา สามสิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยสามสิบแปด วัน หม่อมเจ้าจิตรปรีดีประวิตร พระมารดา หม่อมชื้น ประวิตร ณ อยุธยา สิ้นชีพิตักษัย ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พระชันษา ห้าสิบหก ปี สี่ วัน หม่อมเจ้าสีหวิราชประวิตร พระมารดา หม่อมช้อย ประวิตร ณ อยุธยา สิ้นชีพิตักษัย สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พระชันษา เจ็ดสิบสาม ปี สามร้อยหกสิบสอง วัน หม่อมเจ้าสวาทวัฒโนดม ประวิตร พระมารดา หม่อมช้อย ประวิตร ณ อยุธยา สิ้นชีพิตักษัย หนึ่ง กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระชันษา เก้าสิบ ปี หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัน หม่อมเจ้าวิกรมสุรสีห์ ประวิตร พระมารดา หม่อมชื้น ประวิตร ณ อยุธยา สิ้นชีพิตักษัย แปด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง พระชันษา สามสิบเจ็ด ปี สองร้อยสามสิบแปด วัน หม่อมเจ้ากวีวิศิษฏ์ประวิตร พระมารดา หม่อมช้อย ประวิตร ณ อยุธยา สิ้นพระชนม์ สิบสี่ มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย พระชันษา สี่สิบสาม ปี สองร้อยแปดสิบสอง วัน หม่อมเจ้ากนิษฐากุมารีประวิตร พระมารดา หม่อมชื้น ประวิตร ณ อยุธยา สิ้นชีพิตักษัย หนึ่ง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พระชันษา สามสิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า วัน